สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้นะครับพี่ธงจะมาสาธิตวิธีการอบดินนะครับ พี่ธงปลูกเมล่อนไว้ในโรงเรือนก็พื้นที่ที่เห็นด้านหลังนี้นะครับ ก็ โรงเรือนปลูกเมล่อนของพี่ธงก็มีการปลูกซ้ำมาหลายรอบแล้ว ทีนี้การปลูกซ้ำหลายรอบเนี่ยมันจะมีการสะสมของพวกเชื้อที่อยู่ในดินนะครับ เราจำเป็นต้องมีการอบดินเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ การอบดินที่พี่ธงจะสาธิตให้ดูในวันนี้เป็นการอบดินโดยการใช้ ปูนขาว แล้วก็ปุ๋ยยูเรียนะครับ ปูนขาวกับปุ๋ยยูเรียเนี่ยเวลาเขาทำปฏิกิริยากัน ก็จะเกิดเป็น ก๊าซแอมโมเนียขึ้นมานะครับก๊าซแอมโมเนียเนี่ยครับ มันจะกระจายไปใต้ดิน แล้วก็จะเกิดความร้อนขึ้นด้วย แล้วก็ก๊าซแอมโมเนียเนี่ยครับจะไปฆ่าเชื้อที่อยู่ในดินนะครับทำให้พวกเชื้อต่างๆที่อยู่ในดิน ที่ว่า เป็น อันตรายกับพืชนะครับทำให้พืชเกิดอาการ เช่นต้นเหี่ยวอย่างเงี้ยครับพวกเชื้อราต่างๆ ก็จะถูกแก๊สแอมโมเนีย ฆ่าตายนะครับ ครับการอบดินมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวพี่ธงจะสาธิตให้ดูครับ ก่อนที่จะมีการอบดินเราต้องเตรียมดินก่อนนะครับ ดินของเราเราต้องปั่นดินให้ร่วนซุย ครับอันนี้พี่ธงจะปั่นดินรอไว้แล้วโดย ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่มีอยู่ในสวนนะครับ ครับเราปั่นดินให้ร่วนซุยแล้วเราก็จะเปิดหน้าดินให้เป็นร่อง สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี ปูนขาวนะครับ ปูนขาว แล้วก็จะมีปุ๋ยยูเรียครับ พื้นที่ที่พี่ธงจะอบดินวันนี้ก็เป็นพื้นที่คิดเป็นประมาณ 20 ตารางเมตรนะครับ 20 ตารางเมตรเนี่ย อาจจะใช้ปูนขาวอยู่ที่อัตราส่วน 10 กิโลกรัม แล้วก็ปุ๋ยยูเรีย 1 กิโลกรัมนะครับ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ มาโรยให้ทั่วแปลงที่เราได้เตรียมพื้นที่ไว้นะครับ เปิดหน้าดินพื้นที่ที่เราต้องการที่จะอบดินนะครับ โดยขูดให้เป็นร่อง ขูดให้เป็นร่องลึก ครับ ตลอดแนวแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำ ยูเรียปูนขาวมาใส่นะครับ ผสมยูเรียกับปูนขาวเข้าด้วยกันครับ แบ่งสัดส่วนทำทีละครึ่งนะครับ ขออนุญาตใช้ผ้าปิดจมูกนะครับ เนื่องจากว่าปูนขาวมันจะเกิดมีฝุ่นนะครับ ครับเราทำทีละครึ่งนะครับ ใส่ปูนขาวลงไปก่อน จากนั้นก็ตามด้วยปุ๋ยยูเรียครับ ก็แบ่งครึ่งเหมือนกันครับ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวไว้ทำอีกแถวหนึ่ง จากนั้นเราก็คนส่วนผสมเข้าด้วยกันให้เข้ากันดีครับ เมื่อส่วนผสม เข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว กระจายเม็ดปุ๋ยยูเรียกระจายไปทั่ว ผงปูนขาวแล้ว เราก็นำไปหว่านในแปลง ปลูกของเราที่เราได้ขุด ยกร่องไว้ครับได้ขุดร่องไว้ ครับส่วนผสม ปูนขาวกับปุ๋ยยูเรีย ครึ่งเดียวก่อนนะครับ สำหรับที่จะหว่าน ในแปลงปลูก แปลงแรกนะครับ อีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวเตรียมพื้นที่อีกทีนะครับ หว่านปูนขาวทั่วแปลงแล้ว จากนั้นก็เราก็กลบดินนะครับ เมื่อกลบดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ เอาน้ำรดให้ชุ่มทั่วทั้งแปลงครับ รดน้ำให้ชุ่มเพื่อให้น้ำเนี่ย ไปทำปฏิกิริยากับปูนขาวแล้วก็ปุ๋ยยูเรียนะครับ ก็จะเกิดเป็นความร้อนแล้วก็จะเกิดเป็น แก๊สแอมโมเนียขึ้นในดิน แล้วก็ น้ำเนี่ยก็จะช่วยประสาน รูช่องว่างระหว่างดิน เพื่อปิดดินให้แน่นขึ้น ก๊าซแอมโมเนียก็จะได้อยู่แต่เพียงใต้ดินนะครับ ไม่ระเหยขึ้นมา ก็จะช่วยฆ่าเชื้อให้เราได้ดีขึ้น หลังจากเรารดน้ำจน ดินชุ่มทั่วแปลงแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนของ การอบดินนะครับ หลังจากนี้เราก็คอยรดน้ำอยู่สม่ำเสมอ เพื่อให้ดินมีความชื้นปิดช่องอากาศไม่ให้ แก๊สแอมโมเนียออกมานะครับ ก็จะเป็นการอบดินได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้น ครับ ก็เสร็จกระบวนการ การอบดินกันแล้วครับ ทีนี้หลังจากนี้อีก 15 วันนะครับ เราถึงจะเอา มาเตรียมดินเพื่อที่จะเพาะกล้าเอาต้นกล้ามาลงได้นะครับ ระหว่างนี้ก็ต้องคอยรดน้ำสม่ำเสมอให้ดินมันมีความชื้น เพื่อที่จะได้ปิดช่องอากาศไม่ให้แก๊สแอมโมเนียออกมานะครับ การอบดินจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้พี่ธงก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แต่จะมีคลิปต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มเกี่ยวกับเรื่อง ในโรงเรือนเมล่อนแล้วนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการปลูกเมล่อนต่อไปนะครับ ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ธงด้วยนะครับโดยการ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับพี่ธงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ พี่ธงขออำลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ